เอามาพูดให้กับ เอฟ ซี ฟังหน่อย นะครับการได้รับคดีความเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอภิรมย์นะ ผมบอกน้องคนหนึ่งก็พูดเปิดใจให้ผมฟัง
มาฟังนะคะ
น้องคนนั้นก็เอ่ยชื่อได้นะครับน้องชายผมนั่นแหละน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะ
สวัสดีค่ะแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ แม่น้อยจะพามาฟัง
น้องก็บอกว่าโอ้พี่ด้วยความอะไรนะ
บ่าวต้นก่อนบ่าวต้นจะ
ด้วยความเป็นเด็กผมด้วยนะครับด้วยความรู้รู้เท่าไม่ถึงการโอ้ยกว่าจะผ่าน
อ่า ก่อนบ่าวต้น
กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยผมไม่
บ่าวต้นได้พูดถึงใครคนหนึ่ง
คือง่ายๆว่าเจ็บหนักเหมือนกันนะครับมันก็เป็นบทเรียนให้กับ
ไอ้บีโอดที่มัน
น้องแก
ลืมบุญคุณของคน
นะครับก็ได้คุยกับน้องแก
บ่าวต้นพูดถึงใครคอยฟังดูนะคะ
ทีนี้ตัวมันเองเนี่ยนะครับ ตัวมันเองออกมาทำแบบนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้นะ
ดูกับแม่น้อยไปด้วยกันนะคะแม่น้อยอุดรสกิดข่าวค่ะ
เห็นลุงกับป้าบอกว่านะครับไม่แน่เสร็จจากวันที่อ่า
เออมาฟังนะคะ
หนึ่งสองสามเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ อาจจะมีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ ซองผ้าป่าหรืออะไรไปเพิ่มเติม นะครับเพิ่มเติมผมอยากจะถามว่า ลูกพี่คุณน่ะที่ว่าความให้น่ะ ผมถามหน่อยว่า เขาจะว่าความให้คุณฟรีไหม นะ คนคนนี้ยังไงก็ไม่ฟรีล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ฟรี นะอย่างน้อยไม่อย่างน้อยหรอกอย่างมากเลยแหละ ห้าหมื่นถึงแสนต้องมี นะครับคิดดูเขาไม่ทำให้คุณฟรีหรอกนะ บอกไว้ก่อนผมจะไม่จะรู้นิสัยแล้วครับ แล้วนะครับความเจ็บช้ำน้ำใจเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำตาเช็ดหัวเข่ามันจะกลับมา แล้วมึงก็จะมาคิดว่าโอ้ยพี่ที่ผมทำ ช่วยพี่ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไม่นึกถึงบุญคุณของผมบ้างเลยเหรอ ไม่นึกถึงบุญคุณที่ ที่ผมช่วยบ้างเหรอไม่ อ่าช่วงจังหวะนี้นะครับเขาต้องได้เงินมึงเข้าใจไหม ช่วงจังหวะว่าความเนี่ยเขาต้องได้เงินมึงเข้าใจความหมายไหมเขาไม่ทำให้มึงฟรีหรอก นะอ้อยเข้าปากช้างแล้วช้างไม่คาย นะเนื้อเข้าปากเสือแล้วก็เสือก็ไม่คายหรอก นะใครจะ ใครจะคายล่ะ เออเงินมาทั้งนั้น นะ จำไว้นะครับที่ลุงกับป้า เขาก็ไม่อยากทำมึงหรอก นะครับแต่ด้วยพฤติกรรมสันดานถอยๆของมึงแล้วเนี่ย มันอดไม่ได้ว่ะ นะมันคันน่ะ คันปากจะดา จะใส่เอากี่กระทงเลยป้าลุงนะเอาให้เต็มที่นะ นะครับเห็นแล้วมันหมั่นไส้ว่ะ นะ ทำไมเหรอ ลุงกับป้าเขามีพวกคนกับมึงเยอะแยะมากมายต่างๆมึงจำไม่ได้เหรอตอนที่มึงไม่มีที่ไปอ่ะ
สวัสดีนะคะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าว มาฟังบ่าวต้น
นะมึงหนีหัวซุกหัวซุนมาอยู่
พูดถึงใครคนหนึ่งด้วยกันนะคะ มาฟังนะคะ
มาอยู่ไหนมึงหนีหัวซุกหัวซุนมาอยู่
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามคุณแม่บ่าวต้นได้เด้อ
กกอก นะครับ เอฟ ซี เขาให้ที่พัก
ไปติดตามช่องของบ่าวต้นเหมือนเดิมแต่
ให้ที่อยู่กับมึง
คุณแม่ของบ่าวต้นจะทำต่อนะคะ
นะ เขาซื้อบ้านให้มึงด้วยซ้ำ
เชิญเอฟ ซี ไปดู
มึงจำได้ไหม
คุณแม่บ่าวต้นเยอะๆนะคะ
มึงได้เพราะเอฟซีใคร
คุณแม่จะทำต่อ
นะมึงได้เพราะ เอฟ ซีลุงป้าใช่ไหม
บ่าวต้นไปค่ะ
นะเรื่องนี้มันเป็นหลอกลวงคนอื่นอีกล่ะ สารพัดสารเพที่มึงจะหลอกเอาเงินเขา ไอ้ห่า
อย่าลืมไปติดตามของคุณแม่บ่าวต้นด้วยนะคะ
อย่าว่ากูไม่รู้นะกูรู้หมดนะกูไม่พูด นะ
เพื่อนจะเอาช่องของบ่าวต้นนี่แหละ
เป็นเรื่องที่มึงอ่ะ แหมมันจะมาทำร้ายกูอีกนะครับถือมีด
ทำทำต่อไปค่ะ
มาฟันกูโอ้โห
อย่าลืมไปติดตามกับคุณแม่ของบ่าวต้น
มึงแค่ถือมาแค่มีดกูเตรียมไว้ไม่ใช่มีด
ให้เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> นะอย่าทะเลอะทะล่านะครับ อาศัย อาศัยว่า มึงคิดว่าลูกพี่มึงค้มหัวมึงได้ใช่ไหม แล้วมึงออกมาทำแบบนี้อ่ะ นะลูกพี่มึงค้มหัวมึงไม่ได้หรอกพอเจอคดีมาเขาก็ไปอ่านลานอยู่ดีแหละ นะขณะเขาไปร้องเรียนเขายังใช้นะครับการเลี่ยงบาลีเลย นะเออ การเลี่ยงบาลีนะครับการใช้หลัก นะครับ เขาให้มาตรวจสอบ ตรวจสอบว่า จะมีความผิดนั้นผิดนี้เขาไม่ได้เป็นเจ้าทุกข์ร้องนี่หว่า เออมึงก็ไปเป็นเบ้เขา นะครับตามเกมเขาไปเรื่อยนะไอ้หมาตุ๊ด <laughs> คลิปนี้ด่าเต็มๆนะครับ โง่อีกนะครับ คือสมองน้อยแล้วยังโง่อีก นะ เออเขาจ้างมึงเท่าไหร่มึงมาเนี่ย นะห้าร้อยค่าที่พัก
ชื่อตุ๊ดตุ๊ดนี้ ไอ้ตุ๊ดคนนี้มันเคยมาขอข้าวแม่น้อยกินด้วยนะไอ้ตุ๊ดเนี่ย
ค่าน้ำมันเท่าไหร่เวลาไปมาทำคดีให้เขาเนี่ย เขาให้ที่พักหรือเปล่าเขาเช่าห้องให้หรือเปล่า เออนะ นะครับ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ยังไงเขาไม่เช่าให้อยู่แล้ว มึงเข้าใจความหมายป่ะ เออมึงดูดิมึงถามกูนี่กูอยู่มาก่อนมึงอีก เข้าใจความหมายป่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ความซวยจะเข้ามาเยือนมึงเต็มๆนะบอกไว้ก่อนความซวยจะเข้ามาเยือนมึงเต็มๆ
โอเคเด้อแม่ขออนุญาตนะคะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของคุณแม่บ่าวต้นด้วยนะคะ
ต่อจากนี้ไปชีวิตจะไม่มีความสุข
คุณแม่จะทำต่อ
จะไม่ได้มานั่งไลฟ์สดด่ามานั่งทำคลิปแบบนี้
จะทำ จะทำต่อ
ชีวิตจะอยู่กับการขึ้นลงขึ้นศาล
ของบ่าวต้นไปอย่าลืมไปติดตามคุณแม่ของบ่าวต้นเลยนะคะ
ชีวิตจะอยู่กับการปวดหัว
อืม
หาทนายหา
คลิปนี้แม่น้อยอุดรสกิดข่าว
หานู่นนี่นั่น
ก็ขอขอบคุณ
อีกเยอะแยะนะครับต้องวิ่งนั่นวิ่งนี่นะครับเห็นลุงไหม
เอฟซี นะคะ อย่าลืมไปติดตาม
คนใส่ร้ายลุงลุงต้องไปนั่นไปนี่
ต้นฉบับ กับคุณแม่บ่าวต้นด้วยนะคะ
ลุงเหนื่อยเหมือนกันนะ เออลุงทำแบบนี้เนี่ยนะครับลุงโดนแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ลุงโดนแบบนี้ลุงเหนื่อยเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนนะ
คุณแม่บ่าวต้นจะทำต่อบ่าวต้นนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันให้เยอะๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เออนะครับเหนื่อยนะเขาทำแบบนี้เอ้เขาโดนแบบนี้เขาไม่ใช่มีความสุขนะ
โอเคนะคะ
ต้องวิ่งรถต้องหาเงินต้องนู่นนี่นั่นเนี่ยเดี๋ยวมึงก็เป็นแบบ แบบลุงเขาแล้วมึงจะมีปัญญาไหม เอฟ ซี มึงมีกี่คนที่เขาช่วย นะครับเขาไม่ช่วยมึงหรอกเขารู้กำพืชแล้วก็สันดานของพวกมึงดี
โอเคค่ะ แม่น้อยก็ขอ
นะว่าพวกมึงเนี่ยมีพฤติกรรมอะไร
อ่า ลงขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
นะ เออ มีพฤติกรรมสันดานแบบไหน
อย่าลืมไปติดตามคุณแม่บ่าวต้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นะครับ อันนี้แหละนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
รอดูพี่ๆรอดูทุกคนนะครับ ไอตัวเบสตัวนี้เนี่ยมันมีตัวเดียวแหละไม่มีใครที่จะ